สวัสดีครับช่องอั่งเปาลำเพลิน Official มื้อนี้มามีโอกาสได้มาเยี่ยมยามบ้านอ่าพี่มดนะครับ กับพี่สุสายใยเนาะเป็นโรงแรมหรือรีสอร์ทนั่นเอง
รายการตีท้ายครัว
คะของใครคะ
ของคุณสายใยเขา
เอาเรียบร้อยแล้วเต
อ่า
โอเค
อืมปังเวอร์
ไป
ชื่อรีสอร์ทบุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
อันนี้ตั้งตั้งเสียงว่าตั้งทีหลังแต่ว่า
ราคาราคาเบาๆนะ
เบามาก
เกินเกินราคามาก
ไม่ห้องพักเกินราคามากอันนี้จะเอาไปดูห้องพักที่เราพักก่อน
เกินเบอร์ อ่ะ เอาไปดูห้องนี้ก่อนก็ได้ไหม
ไปดูห้องอ๋อ
นี่นี่มาแล้วเองมาแล้ว
ไม่เสร็จก็ดูก่อนได้ไหม
ก็ดูได้
ก่อนไงนี่ว่า อันนี้เรายังไม่เปิดนะ อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ได้เปิดตรง
เดี๋ยวจัดการเองดูเฉยๆค่ะ เดี๋ยวดูจะแนะนำเองเพราะหนูเห็นแล้ว
เออ
ป๋าไปนู่นเลยป๋าเดี๋ยวหนูจะแนะนำเอง
ล่าสุด ล่าสุดเลยแต่ของรีสอร์ท
นายเจ้าของ
แล้ว
นี้
รีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ทนี้ก่อน
ไปห้องเปิดไฟเถอะอยากเห็นแล้วอ่ะ
นี่นะคะห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดใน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 อันนี้
แต่ยังไม่เสร็จ
ในบรรดารีสอร์ท
แต่ยังไม่เสร็จกำลังทำ
ที่นี่ที่นี่ยังไม่เปิดนะ
ยังไม่เปิดใช่
ยังไม่เปิด
ยังไม่ได้
ยังไม่เปิด
เพราะว่าอันนี้เรามาก่อน
เปิด อ่ะ มันไม่มีโรงแรมที่ไหนหรอกปูกระเบื้องตั้งแต่ยันตั้งแต่ทางเข้า
แต่จะทางเข้า
ใช่เนี่ยปูหมดเลย
กระเบื้อง
หอดคุณ
พุ่น เบิดเอาทุกอาณาเขตทุกตารางนิ้วตารางเมตร
ปูกระเบื้องหมดตั้งแต่เข้ามา
ใช่
สะอาด
เข้าได้ยังนี่เข้ายัง
ไปเข้าเลย
เราจะเข้าห้องนี้กัน
เข้าเถอะ
โอเคไป
ป๋าป๋าไปเลยไม่ต้องมาจ้าจ้าโอเคป๋าออฟฟิศโอเครู้แล้วออฟฟิศเดี๋ยวเดินเดินเข้าไป
เรื่องไปถ่ายออฟฟิศ
กูสิลักตู้เย็นอยู่ห้องนั่นไปยักหลังอยู่ กับที่นอน
นี่ฮะมาแล้ว
อ่า
อันนี้คือห้องใหญ่ที่สุด
ห้องวีเอาเปิดไฟยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยเตียงคู่
เปิดไฟนะเปิดไฟนะ
เปิดไฟตรงนั้นหน่อย โอเล
เลิ
ศ
อุ้ยมีทีวีทีวีติดแล้ว
ศ
signature ของพี่มดคือ เป็นแบบนี้เตียง คือเตียงแบบนี้เลย
เป็นไม้
เป็นเตียงกระเบื้องแล้วมีไม้ตรงนี้ คืออยู่อยู่ที่บ้านหลังนั้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ไม่แล้วก็พัสดุที่ใช้ก็คือเป็นไม้หมดเลย
เนี่ย
พี่เปา
signature คือโรงแรมแบบไหนบ้านบ้านที่แกอยู่ก็แบบนั้นสไตล์เดียวกันเลย
พี่เปาบ้านถ้าสมมติว่าห้องพักที่แถวบ้านเรามีแบบนี้จะเลิศมากเลยเนาะ
ใช่
เลิศมาก
ถ้าแถวบ้านแพงแบบนี้เนาะคงจะเลิศเนาะ
แล้วห้องน้ำเข้าห้องนอนมาดูห้องน้ำ
เออ
ตู้เลิศ
ดูเคลียร์ห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำ
แต่ว่าในห้องน้ำ signature จะไม่เหมือนห้องอื่น เพราะว่าเรามี
กุชชี่
เลิศ
เวอร์มาก
มีสระอโนดะด้วย
ใหญ่มากใหญ่กว่าห้องนอนอีกเนาะ
ใหญ่ใหญ่กว่าห้องนอน
กระจกหล่อหลุยนะจ๊ะ
ดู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 ที่ทำน้ำอุ่นค่ะ ไม่ใช่แบบกะโหลกกะลามาหมุนมาเลยนะจ๊ะ คือที่บ้านใช้แบบไหนโรงแรมฉันก็ต้องเป็นแบบนั้นทุกอย่างเลย
แบบนั้น
อันนี้บอกจริง ๆ ผู้ใดเคยเห็นคลิปบ้านแล้วแล้วน่ะสิรู้ว่า
ยังไม่เคยไปเลย
แบบไหน
เรียน
ไม่บ้านพี่มดน่ะ อยู่แบบไหนโรงแรมแบบนั้น ไม่ต้องไม่ต้องไปดูบ้านเลย นี่ก็รู้เนี่ยห้องนอนตู้แต่ผ่ากับแบบเดียวกันเป๊ะทุกอย่างเลย
เออ
คือพี่มดอยู่แบบไหน โรงแรมฉันก็เป็นแบบนั้นสไตล์เดียวกันบ้าน
อันนี้อันนี้ห้องใหญ่สุด
ใช่ บ้านนางก็สไตล์นี้เลยนะ บ้านนางก็เหมือนกันไปะปิดไฟให้เพื่อนนะ
เดี๋ยวพามาดูห้องเล็ก
ข้างหน้าก็มีนะห้องใช่ไหม
อ่า พอช่วงนี้แขกหลายเหลือเกินค่าไฟยังสิบ่พอใจ
เพราะเรายังไม่ได้เปิด
ไหนไปเอาไปดูห้องห้องห้องพี่เอหน่อยไป
อันนี้คือ V ใหญ่ ก็จะมี
อ่า
V เล็กลงรองมาอีก
วีเล็กลงมาอีกเนาะ
แต่ว่ายังไม่ทำให้เสร็จทีนี้ไปห้องที่เราฉันอยู่ก่อน
ใช่
จะลบหน่อยนะเลิศ
โอ้ย
มามาปาง
ไอโฟน
ไฮ
สิบสามกล้อง
ชุดโกโกวา
มันได้ตรงที่ว่า เราปูกระเบื้อง
ครับป๋า
ที่รถมีไฟไหมไฟสว่างไหม
ไป ไม่มีไม่มี ไม่ได้เอามา
เราปูกระเบื้องเนี่ย ตั้งแต่ดุนทางเข้าไปถึงหุ่น
เออ
ท้ายบ้านไปถึงท้ายห้องไปเลย
อืมต้นห้องสุดท้าย
อ๋อโกโกวามา
ผมก็วางลูกสาวมาหาแม่
อันนี้คือห้องที่คุณเอพัก
อันนี้คือห้องราคาหกร้อยเนาะ
ใช่
หกร้อยบาทนี่คือ
ดู
ดูรกมาก
ไม่ลบสิเพราะฉันอยู่กับสามสี่คนไง
อ่ะโอเค
สี่คน
ออน
เธอดูแต่ยังเหมือนกันเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะเลย
อ่า
เนี่ย
มันคล้ายๆเป็นเป็น nature ของเขาไง
โต๊ะเต๊ะเหมือนกันเลยหินอ่อน
ต่างกันที่ขนาดของห้องอาบน้ำ
อ่า
แล้วห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่
ใหญ่เหมือนกันดูแอร์นะฮะ
แต่อีบีเข้าไปแล้วเมื่อกี้
แอร์ไม่ใช่กะโหลกกะลานะฮะ
ค่ะเย็นสบายก็คือนอนสบายหนาวสั่น
ชามกีไหม
ทำกียิ่งกว่าค่ะ
เพราะว่าโต๊ะโต๊ะมันจะเป็นแบบทรงไม้หินอ่อนแบบนี้ แล้วก็มีไม้
ใช่
มันจะเป็น nature ของเขา
signature ของเขา
ก็คือบอกไปแล้วแหละว่า บ้านพี่มดอยู่แบบไหนโรงแรมฉันก็เป็นแบบนั้น
แบบนั้น
จริง ๆ วัสดุเหมือนกันมัน
ทุกอย่างเหมือนกัน
วัสดุไม่แผ่วไม่กัก คือใส่เต็ม
ก็ไม้ดูสิดูไม้สิ
ใช่ก็ดูดิ
มาดูไม้สิ
เตียงนอนก็นุ่ม
นุ่มดิ
ใช่ผ้าปูก็สะอาดสะอ้านเตียง
และเตียงใหม่เลยนะ
อ้าขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วมาเร็ว
ใหม่ ผ้าเช็ดตัวก็สามารถเอากลับบ้านได้ด้วยนะ
เอาแล้วค่ะ
ฮะอ่ะมาไม่ได้
ซึ่งหกร้อยกินแล้วนะจะเอาพัสดุกลับได้นะ
ผืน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 เล็กไม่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 ได้ไม่ได้ผืนเล็กไปหน่อยหกตัวฉันไม่มิด
โอเค ไปดู ไปดูห้องอื่นได้ยังนี่
ห้องหนึ่งห้องใคร
เอาห้องไหนก็ได้ไปดู
มีห้องใครอีก
เออไปดูห้องแต่ละคนมีห้องอะไรบ้าง
มันเป็นห้องแต่ละคนไหม
มันจะเป็นทรงของแบบไหนบ้างเนาะ
เราไปทำเราไปทำคอนเทนต์แต่ละคนไปเปิดห้องพระเอกนางเอกแต่ละคนก็อยู่กันแบบไหนอันนี้ห้องใคร
อันห้อง
คือห้องพี่เขมเหรอ
เอาตามไปทำอะไรกับเขาเหรอลูกไปไปห้องเขา
นี่มานี่ก่อน
อันนี้ห้องใครเขาปิดหรือเปล่า
อันนี้มันคือ
คือที่จอดรถดีมาก คือที่จอดรถนี่ไม่ต้องห่วงเลย
อ่าลูกชายฉัน
ใคร
อีพล สวัสดีครับ เนี่ยเปิดไฟซิโออยู่มืดเลยพลเอ้ย
เนี่ย
นี่
ห้องสวย
อ่ะ
สวยมาก
เหมือนกันแต่ว่าทำไมห้องฉันรกวะ ห้องผมก็รกครับ
ห้องสวยมาก
ไอ้มอนห้องเหมือนห้องครูแต่ว่าทำไมห้องครูรกรกมากห้องเธอ
แต่ว่าห้องธรรมดาก็จะไม่มีอ่างกุชชี่นะครับ
ใช่แต่ว่าห้องน้ำใหญ่มาก
ก็จะแต่ว่าคือห้องน้ำคือสวยเหมือนเดิม
พลเอากับใคร ก็กับพี่วรชัย บอกกับบอลชัย
เป็นอะไรกันหรือเปล่า
ที่เมื่อคืนนี้อีบีมาเปิดห้องเปิดมาเอาห้องนี้ไม่มีใครบ้างเหรอ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าก็เปิดปุ๊บอ้าวใครนอนสองก็อีบีวิ่งไปอีวิ่งหนี
นี่คือ
มีห้องนอน
เพราะว่ามันไม่มีรถจอดไง
อ่า
เออไม่มีห้องจอด
มันไม่มีรถจอดก็เลยถามว่าห้องใครเนาะ
โกโกวาไหม โกโกวา
อืมก็ว่าสาว ผมรู้ว่า
เพิ่นม่วนแล้วมันนี่เพิ่นเหรียญนานตั้งแต่แปดโมงเช้า
เพิ่นมักเนาะ
เดี๋ยวสักพักก็พูดกับตุยไปไปไม่รบกวนแล้วนอนครับ
ไป นะฮะ
เขียนมาแล้ว
นี่แหละก็ประมาณนี้แหละห้องมันก็เหมือนเหมือนกันเลยเนาะ
มันก็เป็นแหละ
ก็ให้ดูว่าเออ
แต่เราไปเราไปดูความความสกปรก
ดูมันมันความปังก็คือมีกระเบื้องทุกแผ่น ทุกตารางนิ้วตารางเมตร ทุกกระเบียดนิ้วนะคะ
อันนี้เป็นห้องใคร
ไหน
อ้าวพอพอพีทอ๋อเขียนอยู่ห้องนั้น
อ๋อฮะ
กับอ๋อเขียนมากับไอ้นั่น
ใช่ นี่แหละคือเลิศ
ไอ้อะไรนะ
ไอ
บาบเอกป่ะเออบาบเอกบาบเอก
อ่าอ่าอ่า
บาบเอกนอนกับเข็มใช่ไหมโอเค
โอ้โห ลงทุนสตาร์ทรถ เปิดไฟฟอร์ดไลท์เลยนะฮะ
ไม่ได้ เปิดสปอตไลท์ให้คุณ
โอ้วันนี้ทีมงานมาเยอะมากอุ้ยตายลูก
นำทีมโดยเจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่แม่ฉันนี่ น้ำชิมโดยยายสอนแม่ใหญ่มานำ
เจ๊ใหญ่นั่งงงอยู่ ละ เจ๊ใหญ่คิดในใจนะละละแกนั่งแล้วแกยังไม่ได้กินนะ
เออ
เพราะว่าแกรอนะแกกินพร้อมกันนะ แกจะนั่งรอ
เออกินรอพร้อมกัน
แกคิดในใจแกก็นั่งมองนะละ
หมูหมูร้านคัก
ผู้ชายเป็นอย่างคือวิดวัดวิดวัดหลายแค่ อันนี้แกคิดเนาะ อีกฝั่งหนึงก็
แกไม่คิดหรอกเพราะลูกแกก็เป็นไง
ไม่อีกอันนี้อันนี้แกคงนั่งยิ้มแกก็นั่งยิ้มนะนั่นมองไม่ไงหิวข้าวป่ะจ้าบ่ท่านหิวแกคิดนะ
มันเหนียวนั่นเหรนี้กินในทะเลหลายแล้ว
พัดผู้ชายหรือผู้ชายแท้บ่ฮึแล้วส่วนท่านนี้ก็เป็นชะนีหอยห้อยโหนไหมดูดูดูโสกันนางก็คงจะนั่งอืมเดี๋ยวนี้เป็นจังซี่เตี๋ย
อืม ดูสิ
เออ
แขกเยอะมากเลยวันนี้รู้สึกสายยายก็จะตื่นเต้นนิดนึงเนาะเพราะว่า เพราะว่าเป็นเจ้าบ้าน
เป็นกันเองแห้งค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิไปคืดบาศิลปินดังสิมาบอกนำนักร้องเล็กๆน้อยๆเนาะแม่นบ่ซั่นน่ะแต่ว่าอันนี้แบบเป็นกันเองบ่ครับพี่น้อง
ก็ขอบคุณนะคะ ห้องพักทั้งหมดเลยนะคะ
ที่สนับสนุนทีมงานเราเนาะ
ทีมงานทีมงานสาวน้อยขอบคุณพี่พี่มดนะฮะเฮียมดนะของเรานะฮะกับ
สุสายยาย
เจ๊สุสายใยนะฮะสุสายใยของเรานะ
มานี่เป็นคุณได้ดิ
คุณนายสุสายใย
เออ มาอยู่นี่เป็นคุณได้ แต่ว่าอยู่คุณก็เป็นเจสุ
เพราะว่าโทรถามตลอดคุณเอจะกินข้าวยังคุณเออยู่ที่ไหนโทรเขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงฉันไม่ต้องเป็นห่วง
เนี่ยแต่เขาเพิ่มา
ไม่ต้องเป็นห่วง
เมืองเดียวเปล่าล้ำเข้ามาเนี่ย
หนูจะไปหาข้าวมาให้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันบอกแกก็ทีนี้ของกิน
ดูดิเครื่องดื่มเครื่องอะไรดูดิจัดเต็มเลยอ่ะ
บักหลายพุ่นพุ่นพุ่นของกินเต็มอยู่
ของกินอาหารทะเลอีกเพียบ ไปเหมามาจากอ่าตลาดลานโพ
เพราะว่า ฉันจะไป สโลยข้างนอกค่ะเดี๋ยวกลับมา
เออ
เองไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงขอบคุณ
นั่นก็ห้องวีเหมือนกันนะ ห้องวีก็จะมีสองห้อง
อันนี้ก็ห้องวีวีหมดเลย
คึกคักมีแต่เรานะตรงเนี้ยเราเสียงดังได้เพราะมีแต่เราหมดเลยไทยเราหมด
ทีมงานเราหมด
เพราะว่าโรงแรมยังไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด
โรงแรมยังไม่เปิดใช้บริการเนาะอ่า
จะเปิดเร็วๆนี้ กำลังทำอยู่เนาะกำลังทำจะเปิดเร็วๆนี้ใช่ไหมครับป๋ากำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่า
ร้อยโควิดหาย
อ่าอ่า
อีกสิอีกสิบปีนะ
เพราะเปิดแล้วมันมันมันเคยเปิดมาประมาณสักเดือนกว่าหมดไปเกือบแสน เพราะว่าลูกน้องทำแล้วคนค่าใช้จ่าย
คือหมดเลยค่าใช้จ่ายเยอะ
เพราะเพราะเป็นโควิดพอดีแล้วก็มันมันเออมันก็สายใยก็สั่งให้ปิดเลย
ก็เลยปิดมันขาดทุนใช่ไหม
ก็ปิด ขาดทุนขาดทุนประมาณสี่ห้าหมื่นเปิดโรงแรมมันต้องรวยนะแต่เราขาดทุนเพราะว่ามันเป็นโควิดพอดี
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
ค่าลูกน้องค่าอะไรค่าไฟค่าอะไรมัน
ตอนช่วงเปิดมาแรกๆเป็นไง ช่วงที่ว่า ตอนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะ
ยังไม่เคยเปิดเลย
อ๋อ
เราลองเปิดดู
ไปเป็นนายกคุณไป
ครับผม
มันเหม็น
ครับผม
โอ้โห พี่เขมาจากไหนคะ
มาจากจอมเทียน
เจ้าคอยกระโยจอมเทียนด้วยกัน
ฉันก็ไปจอมเทียนฉันก็เพิ่งกลับมาจากจอมเทียน
จะไปอยูเสือใดของจอมเทียน
ไปพาเอกไปเดินบิ๊กซีหาซื้อกางเกง
พระโมพระสาวโมโกโกกวานี่โกโกวา
ไปไหนเนี่ย
แล้วก็ไปได้แป๊บหนึ่ง
ซักเองเหรอ
ไปได้แป๊บหนึ่งแล้วก็พอดีว่า
คือว่าไปซักสะดวกซักวะ
พี่มดโทรตามก็เลยได้กลับมา
กดประเด็ติดเด้อล่ะ
ไปไหนกันต่อเนี่ย
ฉันจะพา ใครมาอีกอะ
อ่าอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับแคนดี้เจแคนดี้
ไปไหนกันต่อ
อ๋อจะพาพวกสุไปปฐมไงบอสอยู่ไหนกำลังมา
อ่าอ่าโอเคครับนี่คือบ้านของป่ามดนะครับจังได้เปิดเบื้องในสิบอกอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อมาใส่บริการได้นะครับ